ครับผมกับร้านไอเดียโซล่าเซลล์นะครับผมก็ วันนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านพี่เขานะครับผมบ้านพี่รัฐกับพี่จำหลัดนะครับ เราก็ทำการติดตั้งโซล่าเซลล์เรียบร้อยแล้วครับก็วันนี้ก็เป็นการลองไฟนะครับ วันที่3นะครับผม ก็ เปิดเพลงตั้งแต่เย็นนะครับผมแล้วก็มีหุงข้าวนะครับ ตู้เย็นนะครับผมตอนนี้ระบบ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ติดหลอดไฟให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้เพลงก็จะดังนิดนึงนะครับผม นี่ครับติดหลอดไฟให้สว่างหมดเลยนะครับผมตอนนี้เราลองระบบมา2 วันเต็มๆเลยนะครับผมตอนนี้ นี่ครับโอ้โหลุงเปิดเพลงมันมากครับผมลุง นะครับ พี่รัฐกับ พี่จำหลัดนะครับผมเจ้าของบ้านนะครับผมนี่เรา มีตู้น้ำเลยครับผมวันนี้ก็นะครับ วันที่3แล้วนะครับผมในการติดตั้งนะครับผมก็ ติดตั้งหลอดไฟติดตั้งให้หมดนะครับผมทั้งหมดเลย เราเดินหลอดไฟให้หมดเลยนะครับผม นี่ครับมาหาหนาวนะครับตอนนี้อากาศเย็น นี่ครับลุงเปิดเพลงลุงเปิดเพลงครับผม <laughs> มันมากเลยลุง นี่ครับห้องครัวครับตอนนี้ก็ ระบบของเราก็ใช้งานได้หมดนะครับหม้อหุงข้าวนะพี่เขาหุงไว้นะครับนี่ครับหุงไว้ได้นะครับข้าวหุงเสร็จเรียบร้อยนะครับผมใช้ได้นะครับผม ตู้เย็นนะครับตู้เย็นก็โอเคแล้วนะครับผมแต่ยังไม่ค่อยได้แช่นะครับมีแช่แต่เบียร์นะครับผมแช่เบียร์ไว้นะครับ ระบบของเรานะครับไฮบริดนะครับ ไฮบริด off grid นะครับ เรามีดีเจนะครับดีเจนะครับลงมาดีเจนะครับผมตอนนี้ก็ เวลา4 ทุ่มนะครับผมเราก็ลองกันมาตั้งแต่เย็นนะครับผม แล้วเราไปดูในห้องโซลาร์เซลล์กันนะครับผมตอนนี้ ลำโพงดังมากนะครับตอนนี้ นี่ครับระบบที่เราติดตั้งนะครับผมก็เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับผม ไฮบริดนะครับผมอันนี้เราก็ปั๊มชาร์จเสร็จหมดแล้วนะครับผม ตู้ก็ นะครับทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม นะครับอันนี้เป็นระบบปั๊มน้ำนะครับผม นี่ครับระบบโซลาร์เซลล์แล้วนะครับผม นี่ครับ แบตเรา ไม่มีหมดแล้วนะครับแบต
สองบทเพลงช่วงนี้เป็นบัตรจองนะครับสองบทเพลงเชิญครับ
เพิ่งจะมี 48.4.3 โวลต์นะครับผม ตอนนี้ก็4 ทุ่มนะครับผมยังใช้ได้สบายๆนะครับผม โหลด ประมาณ200 กว่าวัตต์นะครับผม นี่ครับระบบ นะครับท่านใดสนใจนะครับผมระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่จะใช้งานแบบได้จริงๆนะครับผมก็ติดต่อเรามาได้นะครับผมร้านไอเดียโซลาร์เซลล์ครับ นี่ก็เสียงดังนิดนึงนะครับผมพอดีครับ ลุงก็เปิดเพลงให้ฟังนะครับผมนี่ครับเราใช้ไปอยู่ครับ มิเตอร์หมุนนะครับมิเตอร์หมุน มิเตอร์หมุนนะครับผม ใช้ได้นะครับผมระบบนะครับ Hybrid Off Grid นะครับผม ก็ไม่ต้องขออนุญาตนะครับ ระบบนี้ติดตั้งได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผม ก็ติดต่อร้านเรามาได้นะครับผม เรารับทำหมดนะครับ ทุกระบบนะครับ On Grid Off Grid Hybrid นะครับ เราทำหมดเลยนะครับผมนี่ระบบปั๊มชักนะครับ เราก็ แก้ไขระบบทำให้ใหม่หมดเลยนะครับ สวยเลยนะครับ จากของเดิมที่พี่เขาเคยติดไว้ตรงนี้เรารื้อทิ้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เดินใหม่หมดเลยนะครับ เก็บสายให้เรียบร้อยหมดนะครับผม เรียบร้อยหมดเลยนะครับนี่ก็ บรรยากาศข้างนอกนะครับนี่ครับ ช่างไม้ครับช่างไม้กับพี่ๆนะครับผมก็ สนุกสนานกันเลยครับมีตู้เย็นนะครับผม มีเครื่องซักผ้านะครับผม มีไฟก็สว่างสว่างหมดทั้งบ้านเลยนะครับห้องน้ำเราก็ติดให้แล้วนะครับ ผมสว่างหมดเลยนะครับ สว่างหมดเลยนะครับผม ก็ท่านใดนะครับ สนใจระบบโซล่าเซลล์นะครับ ที่ใช้งานจริงนะครับ ก็ ติดต่อร้านเรามาได้เลยนะครับผม ยินดีให้บริการนะครับผมทั่วประเทศนะครับ ทุกระบบนะครับ On Grid Off Grid Hybrid นะครับ ติดต่อเรามาได้หมดเลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับผมที่ทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานของเรานะครับผม วันนี้ก็ ทางพี่เขาก็ดีใจนะครับที่เราทำให้เขา ใช้ไฟได้จริง ๆ นะครับ สามารถใช้งานได้จริง ๆ นะครับ แล้วก็ทางเราก็ขอบคุณนะครับ ที่พี่เขาเลือกใช้บริการกับร้านเรานะครับ ก็ เดี๋ยว คงจะมีผลงานในเรื่องการติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ผมกับ นะครับการพึ่งพาตัวเอง 100% นะครับ หรือว่าจะเป็นระบบลดค่าไฟนะครับ เราก็ทำให้ได้เหมือนกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ ผมที่ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเพจติดตาม YouTube ของเรานะครับ ผมทางร้านเรานะครับ ก็ สนใจระบบโซลาร์เซลล์พลังงานทดแทนพลังงานสะอาดนะครับ ก็ติดต่อเรามาได้ทั้งสองสาขานะครับ สาขาสมุทรสาครนะครับ ก็ติดต่อน้องปอนะครับ สาขาลำพูนก็ติดต่อเราได้เลยนะครับ ผม นี่ครับ วันนี้บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ สนุกสนานมากเลยครับ ผมเสียงดังมากครับ ผมอาจจะพูดเสียงสู้กับลำโพงไม่ค่อยไหวนะครับ แต่ว่า นี่ครับ เปิดมาตั้งแต่เย็นแล้วนะครับ แล้วก็ พอดีก็ฉลองไฟใหม่กันนิดหน่อยนะครับ ผม ครับ ท่านใดสนใจนะครับ ระบบนี้นะครับอยากจะติดไว้ใช้ในสวนนะครับ ก็ นะครับ ดีเลยครับ ผมแล้วก็สามารถใช้งานได้จริง ๆ นะครับ ผม ก็ติดต่อทางร้านเรามาได้นะครับ ผม ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามผลงานนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผม แล้วก็นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเราก็จะ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ผม พบกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ ขอ ส่งท้ายด้วยการ บ้านไร่ปลายนาที่นี่นะครับผมนี่ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับพระจันทร์สวยมากครับไม่มีเสาไฟฟ้าและมืดตึ๊บเลยครับผมจะมีอยู่ที่นี่ที่สว่างอยู่ที่เดียวนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อเรามาได้นะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ